You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เป็น EP 2 ครับ EP 2 สำหรับ fidget toy นะครับ ของเล่นคลายเครียด ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า ผมสั่งไอตัว ลูกข่างนี่มา มันชื่อว่าไจโรอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมจำไม่ได้ละสั่งมาจากใน Shopee มัน ทำเลียนแบบมาจากหนังเรื่อง Inception ไอ้ที่มันหมุนน่ะ หมุนแล้วก็อยู่ในความฝัน ผมก็ยังไม่เคยดูนะ เดี๋ยวว่าจะลองไปดูสักหน่อย งานที่มันทำมาเนี่ย ไอ้ร้านเนี้ย ไม่ตรงปกนะครับ มันบอกว่าเป็นสแตนเลส หรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ที่ได้มาเนี่ยมันเหมือนตะกั่วนะครับ ไม่ใช่โลหะที่เป็นสแตนเลส ตะกั่วที่เป็นกลมๆเนี่ย แล้วก็มาเข้าแท่นอัด เข้าเป็นพิมพ์แบบนี้ ตอนแรกกันมานะเป็นสีเทาๆด้านๆนะครับ อันนี้ผมไปปั่น กับกระดาษทราย มันเลยเงาขึ้นมา แต่ก็เดี๋ยวคงจะด้านกลับไปอย่างเก่าผมว่า แต่มันก็หมุนดีอยู่ แบบที่เป็นงานดีๆก็มีนะครับ มัน อยู่ที่ราคาด้วย ถ้าราคาแพงหน่อยมันก็จะได้งานที่ สมบูรณ์หน่อย อันนี้เนี่ยมันแค่22 บาทนะครับ22 บาท ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็22 บาทตรงตัวเลย ถ้าใส่โค้ดไม่ได้ก็ จะประมาณ60 กว่าบาทมั้ง แล้วก็อันนี้ ไอตัวเนี้ยไม่ถึง100นะครับ fidget spinner เนี่ย spinner อันนี้ไม่ถึง100ที่สั่งมาเนี่ย ก็รู้อยู่ครับว่ามันหมุนไม่นานหรอก แต่สีมันสวยดี แล้วมันก็มีกล่องมาให้ด้วย หมุนได้ไม่นานนะครับ แต่แม่งสวยดี รอบนอกนี่เป็นลูกปืนนะเนี่ย แต่เป็นลูกปืนแบบธรรมดา มีเสียงก๊อกๆด้วย ตัวกลางนี่โอ้โหถอดไม่ได้ครับแม่งโคตรแน่นเลย ดึงไม่ออก ถ้าดึงออกนี่หักแน่แต่ ดูจาก ด้านข้างเนี่ยเป็นลูกปืนใหญ่ เนี่ยเป็นตัวลูกปืนใหญ่ แล้วก็เป็นลูกปืนเหล็กธรรมดานี่เนี่ย ตัวเอกของงานนะครับตัวเอกของ EP นี้คือนี่ตัวนี้ fidget spinner ตัวนี้เนี่ยงาน มันมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับเป็นงานเนี้ยถึงมันจะมาจากจีนก็ตาม แยกออกได้ทุกชิ้นส่วนแล้วก็เป็นโลหะอลูมิเนียม น่าจะไดสีครับ เนี่ยสี มันน่าจะเป็น วิธีพ่นสีแบบที่มันให้มันเกาะเข้าไปในเนื้ออลูมิเนียมเลยอะ เพราะว่ามันไม่ได้พ่นสีแบบธรรมดาทั่วไปมันติดสนิทแน่นเลยครับ แล้วก็มีลูกปืนข้างในถ้าหมุนช้าๆมันก็จะดังแบบเนี้ย ดังแก๊กแก๊กแก๊ก ตัวนี้เป็นลูกปืนเล็กนะครับ ลูกปืนเล็กแต่เป็นลูกปืนที่ดี อันเนี้ย300กว่าบาท เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ในแอปมันเลย มันมีหลายรูปทรงนะครับ แล้วก็คุณภาพงานก็ หลายเกรด หลายราคา ถ้า 200-300 ขึ้นมาเนี่ย แบบพันกว่าบาทก็มีนะครับ พันกว่าบาท800 900หลายราคาอยู่ตัว spinner เนี่ย ยิ่งแพงงานยิ่งดี ถ้าแพงและงานไม่ดีก็ส่งกลับได้ครับคืน ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่แบรนด์มันหรือเปล่านะ เนี่ยมันเขียนว่า EDC อะไรก็ไม่รู้มันย่อจากอะไรก็ไม่รู้ครับ เนี่ยเป็นตัวเนี้ยที่สั่งมา380 สีดำหมด นี่ ไอรีวิวแรกสั่งสีดำไป อันนี้รีวิวที่2ของผมเอง ที่ให้4ดาวเนี่ย เพราะว่ามันแพ็คมาไม่ดีครับมันใส่ถุงแบบนี้มา เป็นถุงที่มันให้มาด้วยเนี่ย มันใส่ถุงแบบนี้มาแล้วมันก็เอาถุงพลาสติกอะ ถุงพัสดุแบบเป็นพลาสติกบางๆอะ คุมไอ้ถุงนี้มาอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีการกระแทกอะไรมาเลยครับมาแบบเพียวๆเลย เนี่ยใส่มาแบบเนี้ย แล้วก็แพ็คใส่ถุงธรรมดามา ดีไม่โดนอะไรหนีบพัง แล้วมันก็มี หลายทรงนะครับนี่ ทรงแบบนี้ก็มี แต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะหมุนนานหรือเปล่านะครับ อันนี้159 บาท เป็นโลหะเหมือนกันน่าจะเป็นอลูมิเนียมมั้ง เนี่ยมัน EDC เหมือนกันอีกอะ ไม่รู้มันใช่แบรนด์มันหรือเปล่าครับ นี่แล้วก็มีแบบนี้ก็มี แต่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเป็นเฟืองแบบเนี้ย หมุนไม่นานหรอก <laughs> ให้ลูกปืนต่อให้ลูกปืนแม่งโคตรลื่นยังไงก็หมุนไม่นาน เพราะว่า ตัวสัมผัสเสียดสีเนี่ยมันเยอะเกิน มันเท่นะครับหมุนแล้วเฟืองหมุนเนี่ยเท่ดี อันเนี้ยแพงแต่หมุนไม่นาน ชัวร์ เนี่ยมันหมุนมันสวยดีนะ เวลามันขยับเฟืองอะ แต่มันอยู่ได้ไม่นานครับ แล้วก็ ใหญ่เต็มมือเลย เนี่ยมันสวยที่ตอนหมุนแบบเนี้ย แต่ก็ จะให้ชัวร์ก็ต้องลองดูครับลองสั่งมามันจะหมุนนานหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่านาน ไอตัวเนี้ย ผมลองเทสดูนะ3 นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้าเอาแบบให้นิ่งสนิทเลยอ่ะมันจะไปนิ่งตอน4 นาที กว่านิดๆด้วยเดี๋ยวจะลองปั่นให้ดูไอ้ตัวเนี้ย ว่าถึง4 นาทีจริงหรือเปล่า ไอ้พวกเนี้ยสู้ไม่ได้เลย ที่สั่งมาแรกๆอ่ะสู้ไม่ได้ตวง ตามราคาด้วยครับ <laughs> ไม่ถึง100 แล้วก็ ผมก็ดูในนี้เลยได้นี่หว่า เนี่ยดูในรายการเนี่ยที่จะสั่ง นี่แบบนี้ แบบนี้700กว่าบาทไม่รู้หมุนนานหรือเปล่า แต่เวลาหมุนน่ะมันจะกระจายออก มันจะอ้าออก มันสวยดีนะ หมุน ถึงมันจะได้แค่หมุนเนี่ยแต่มันก็ น่าดู แปลกตาดี นี่อะไรวะเนี่ย ลูกข่างลูกปืนเนี่ย เป็นลูกปืน เป็นลูกปืนพอปั่นปั่นแล้วมันจะเกิดแรงเหวี่ยง มันจะตั้งได้200กว่าบาท หัวมีบอลด้วย มีลูกปืนตรงกลาง เพิ่มไว้ก่อน fidget toy แต่มันมีหลายแบบครับลองไปหากันดูแล้วกัน นี่ แยบเลย แบบนี้ก็มี เฮ้ยไอ้ร้านนี้ผมเพิ่งเจอเนี่ย เฮ้ยมันก็ร้านเดิมนี่หว่า แต่ว่ามันเพิ่งเอาของเข้า ตอนแรกไม่มี นี่มันแยกล่างได้หมดเลย เท่าไหร่วะ200กว่าบาท500 5 200เฟืองเล็กๆก็มี300 3แฉก นี่อันนี้ ขยิกขยิกไงไม่รู้ มันไม่ตรงอ่ะ โอ้ไอ้นี่เป็นกงจักรเลย ความยาว85เซน 3.3 นิ้ว 3 นิ้วกว่า แจ๋วเลยเนี่ย เพิ่มไว้ก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาดู ของที่เรามีดีกว่าครับ นี่ไอตัวนี้ ไอเนี่ยไม่นานหรอก แป๊บเดียว เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวจับเวลาด้วยเลย ไหนว่านาฬิกาเนี่ย เดี๋ยวจะเขี่ยนะครับเขี่ยไปปึ๊ดปึ๊ดเดียว ไอ้นี่ เขี่ยที่หลังด้วย ลองดูถึง4 นาทีป่ะ นี่ไม่ถึงนาทีเลยจะหยุดแล้ว เรียบร้อย40 กว่าวิ ไอตัวใหญ่ ไอตัวเนี้ย ถ้าใช้ปืนลมเป่านะ ใช้ปืนลมเป่าปี๊ด แล้วก็จับเวลาโอ้โหผมบอกเลย10 นาทีแน่ดูแล้วอ่ะถ้าใช้ปืนลมอ่ะ ไป1 นาทีนะครับ ยังปั่นแรงอยู่เลย เรามาหมุนไอ้นี่เล่นดีกว่า ถ้าเขี่ยแรงกว่านี้เนี่ย มันจะนานกว่านี้นะ เมื่อกี้เขี่ยเบาไปหน่อย อันนี้ก็3 นาทีกว่านะครับ เยอะกว่าทุกตัวเลย อ่ะพอก่อนครับ เดี๋ยวรอบนี้ หยุดไว้ที่3 นาทีก่อน แล้วเดี๋ยว ผมจะเคลียร์ใหม่ เคลียร์ให้แม่งแรงกว่านี้หน่อย เดี๋ยว ติ่งแม่งเล็กว่ะ ถ้ามันใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ ผมว่ามันจะหมุนได้นานกว่านี้ เพราะว่าแรงถ่วงมันจะเยอะ โต๊ะก็เอียงไปทางนู้น หมุนแล้วแม่งชอบไหลไปหน้าโต๊ะ ไปลงร่องเดิมเงี้ย ดูทรงแล้วน่าจะ3 นาทีเนี่ย3 นาทีกว่าๆ4 นาทีก็เกือบหยุดแล้ว3 นาที 3 นาทียังหมุนอยู่ น่าจะไปใกล้ๆหยุดตอน4 นาที อันนี้ วัดที่หยุดสนิทนะครับ ตราบใดที่มันยังหมุนอยู่เนี่ยเวลายังเดินอยู่ แต่หมุนได้นานขนาดนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะ ลูกปืนมันก็เป็นลูกปืนเหล็กนะครับ แต่เป็นเหล็กเกรดดีหน่อย ไม่ใช่เหล็กแบบเคลือบโครเมียมบางๆ หยุดแล้ว3 นาที 50ลูกปืนแม่งโคตรลื่น เอาเป็นว่าประมาณ 3-4 นาที คลิปมันจะยาวไหมเนี่ยถ้าจับเวลาสักรอบหนึ่งเดี๋ยวจะลองถือดู มาอีกสักทีนึง มันเคยได้4 นาทีนะครับแต่วิธีเก็บเนี่ย ต้องเก็บให้ดีอย่าให้ฝุ่นเข้านะฝุ่นเข้ามันจะเข้าไปขัดลูกปืน อ้าว มันเข้ามาทำไมวะน่ะ ไปแล้วไหลไปแล้ว คลิปนี้ถ้าเบื่อก็กอได้นะครับ <laughs> อยากรู้มันได้นานสูงสุดได้เท่าไหร่ มันอยู่ที่แรงเราตีด้วยถ้าตีแรงมันก็จะหมุนได้นานขึ้น นี่ก็น่าจะ3 นาทีเหมือนเดิมเลยเนี่ย อ้าวเฮ้ยเข้าไปแล้ว ดูได้3 นาทีเท่าไหร่3 นาที 50ไหม พอ3 นาที เต็มที่3 นาที 50ผมมาดูลูกปืนกันดีกว่า วิธีเอาออกก็หมุนออก บิดออก ระวังลูกปืนร่วงหายไปนะครับ นี่แล้วมันจะมีตัวล็อก ลูกปืนอีกที ต้องเอาตัวล็อกออก แม่งแน่นเดี๋ยว ตัวล็อกมันแน่นนะครับ ต้องหาอะไรดัน ดันเพื่อปลดล็อก แล้วก็หมุนออก หมุนหมุน หลุดออกมา จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นลูกปืน ใครอยากลองโมก็วัดขนาดลูกปืนครับ แล้วก็ไปสั่ง ในแอป Shopee โมใส่ลูกปืนเซรามิกอะไรพวกเนี้ย ลูกปืนที่มันดีกว่าเดิม แล้วก็ มีตัวลูกปืนถ่วงเนี่ยครับ3ตัวนี้ ระวังร่วงหายนะครับมันก็แยกออก เป็นแบบนี้ มันจะกิ้งไปไหนของมันวะ นี่ครับก็มี เท่านี้ครับ แยกออกมาแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ